สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Farming Simulator 2023 ในตอนที่ 5 ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ มา โอเค เดินทางมาถึงตอนที่ 5 แล้ว เย้โอ้โห มา เรามาดูไก่ไข่ไก่เรากันฮะ มีแผงเดียวอยู่เลย โอเค ดูข้าวเราสิว้าว โอเค ข้าวเติบโตเจริญเติบโตแล้วครับ มา เกี่ยวได้ ข้าวเราครับ มา นี่ฮะนาข้าวเรา ข้าวเบอร์รี่ฮะมาเกี่ยวกัน โอเครถเกี่ยวอยู่ไหน ทุยดอกทานตะวันเราเริ่มโตแล้ว โอเค มา เกี่ยวข้าว นี่ไง ลากไป เฮ้ย มา เฮ้ยไม่ได้วะ เอาหัวเกี่ยวไปฮะ เกี่ยวข้าวกันฮะ เกี่ยวข้าวเบอร์รี่ไปขายกันเฮ้ย อย่าพึ่งสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความ ติดเอ้ย ถอย โอเคเลี้ยวซ้ายไป มุมนี้ดีกว่าฮะ มา เกี่ยวข้าวเบอร์รี่ไปขายกัน แล้วไปหาซื้อของรถอุปกรณ์ทำฟาร์มใหม่ๆฮะ มาโอเคกึบหนึ่งเลยฮะ ไป มันเหลือ98เองเย็ด เกี่ยวข้าวเบอร์รี่กันสูบออกหน่อยนึงโอเค ได้หาซื้อพ่วง ไปฮะ หาซื้อรถพ่วงมาทำในนี้ดีกว่านี่ เฮ้ย นี่โตแล้วดอก ทานตะวันเราฮะ นี่เฮ้ยรถเกือบชนรถ ตั้งต้นจากตรงนู้นเลย รถเกี่ยว มา โอเค เกี่ยวข้าวเบอร์รี่กันฮะ เยียด ไปตั้งลำสวยฮะ โตแล้วข้าวเบอร์รี่เราเฮ้ยชนแล้วรถเกี่ยวเรา โอเค ซูมออกตรงนี้หรือยัง โอเค มาเริ่มเกี่ยวครับ ไปฮะ เกี่ยวข้าวเบอร์รี่กัน ผลผลิตงอกงามเติบโตฮะ ระหว่างนั้น เราต้องไปเอารถพ่วงเรา มาฮะ จอดอยู่ตรงนู้นฮะ โชว์รูมนู่นจำทางได้นิดหน่อย หรือเปล่าขอดูแผนที่นะฮะ โน้เลี้ยวซ้ายไปโอเค เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปตามทางตรงนู้นฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันฮะ ไงพวก ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเบอร์รี่มาถึงแล้วแล้วเราจะลองปลูกอย่างอื่นมาฮะเอ้ย ขึ้นเนินไม่ไหวเลย ไป เฮ้ยเลี้ยวซ้ายไป มา ไปฮะ ขับแบบซิ่งมากครับ ค่อยเลี้ยวไปเพื่อน ฉันมารับเอ้ยรถมาเฮ้ยเฮีย เบาเบาหน่อยฮะ ปล่อยให้ไหลลงเนินไป ไปเอากระบะดำเรามา จอดอยู่ตรงนี้ฮะ ไป let's go มาถอยเฮ้ย มาถอยหลัง หักสดแล้วถอย สิกรอก กรึบไหม โอเคพวงได้ฮะ ไปครับช้าๆเลนขวาครับเลนฝรั่ง ไป เก็บเกี่ยวข้าวเบอร์รี่ไปขายกัน เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเอารถไถมาไถตามตูดเลยก็ได้ฮะ เพื่อทำการลงวัตถุดิบ ที่เราจะปลูกในขั้นต่อไปนั่นเอง นะฮะ ค่อยๆไปเพื่อน ใกล้ถึงฟาร์มแล้วฮะ มีรถสวนมาฮะ ขอทางหน่อยครับ เอาไปจอดใกล้ๆตรงนู้น นี่ฮะ คุยเกี่ยวได้ไวมากฮะจอดรอตรงนี้เลย มาจอดรออยู่ข้างนี้ฮะ แล้วเอารถไถมาไถรอกันนะ ดูซิถึงไหนอุ้ยข้าวเป็นจุดได้เยอะ เวลาปลูกไปหมดแปลงว่ะตรงนู้นยังเขียวขจีอยู่เลย มา ไถตรงนู้นก่อน เตรียมปลูก ขั้นต่อไป จอนเดียวมาไถ ไปฮะ เลี้ยวเอียดมา เกี่ยวฮะเกี่ยวให้หมด เปิด ใหญ่มากฮะ ไปไถฮะ โอเคไถได้หน้ากว้างครับ ค่อยไปฮะ มันเรายังไม่ได้ซื้อที่อัดฟางอัดก้อนเลยรถฟางอัดก้อนครับเราถ่ายไปก่อน บางข้าวบางส่วนก็ยังไม่โตฮะ นี่ฮะ ถ่ายไปก่อนเลย คันนี้ ไปโหลดอะไรดีจะปลูกอะไรดี ปลูกถั่วแล้วกัน ปลูกถั่วลันเตาแล้วกันฮะ คอยซ้ำอยู่แปลงนี้ฮะ เกี่ยวไปบางส่วนก่อน โอเค ปลูกตามหลัง อยู่ในไร่เดียวฮะ เลี้ยวสวยๆปลูกถั่วลันเตา มา คลองแคลวแล้วระวังไว ถอยก่อน ปลูก ลงได้ โอเค ตามตูดไปฮะ คันนี้ก็ไถไล่ไปฮะ รถเกี่ยวถึงไหนแล้ว ยังไม่ครึ่งเลยฮะใกล้จะหมดแล้ว มา คันนู้นก็รอตักไปอยู่ฮะ นี่ถ่ายไม่หมดนะนายถ่ายไม่หมดอ่ะเพื่อน ก็คือเป็นริมริมฮะไม่เป็นไร ค่อยๆถ่ายไป เหลืออีกสองคันนาก็เสร็จแล้วฮะเอ้ย ข้าวตรงนู้นก็มีไง นั้นเราเคยปลูกแล้วนี่ว่า ไม่ได้ไปถ่ายทิ้งเลยเยสโอ้โหนึกว่าหญ้าตอนแรกผมนึกว่าหญ้าฮะโอ้โหขอโทษทีฮะ ไปถ่ายทิ้งได้ฮะ เฮ้ย นู่นฮะไม่งั้นก็เต็มไร่ฮะ เนี่ยเราผมไปถ่ายทิ้งในตอนที่4แล้วโอ้โหเสียดายมากข้าวกำลังจะโตเลยเวนเอ้ย โอเคไม่เป็นไรถ่ายทิ้ง ถอยสิเพื่อน นี่ปลูกไปถูกทั่วไปตรงนี้เราก็ถ่ายไป เรามาดูนี้ ลงรถ มาดูไข่ไก่สิเราต้องซื้ออะไรเพิ่มบ้าง ร้านค้า ไม่มีอะไร มีไก่ ไก่ก็เต็มเล้าแล้วโอเค ลองดูสิ ผลผลิต ไข่ไก่ล่ะไข่ไก่ยังขายไม่ได้ฮะ มีข้าวโอ๊ตด้วยครับค่อยปลูก โอเคมีอะไรบ้างเอ่ยนี่คืออะไร สภาพอากาศก็มีซื้ออะไรบ้างอะ รายรับรายจ่ายแล้วอะ มา Animal ตอนนี้เรามีแต่ไก่ฮะ อาหารมีครบไหมโอเค จัดไป6 โมงแล้ว เกี่ยวข้าวกันต่อไปฮะ เดี๋ยวแปลงนี้ก็หมดแล้วมั้ง นี่ก็ปลูกไปปลูกตามหลังไป เราเลิกกัน เดี๋ยว รถปลูกจบตรงนี้แล้วก็จอดก่อนฮะเดี๋ยวเราไปนอนก่อน ให้กลับลำแล้วเราไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะโตอีกก็ได้ วิ่งเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวจะหมดแล้ว มา จอด หมดหรือยังเพื่อน จอดตรงนี้ก่อนโอเค กลับลำเดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาต่อมอยเพื่อน2 ทุ่มแล้ว เวลาช่างผ่านไปไวเหลือเกิน จอดโอเค ลงไปนอนกันฮะมืดดึกแล้ว เราต้องนอนมาฮะ มาโอเค หยุดทำงานก่อน ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ยุงฉางเหรอ ไป อาหารไก่หมดหรือยัง เดี๋ยวเราต้องเอาข้าวมาป้อน มาแบ่งใส่เล้าไก่แล้วบ้างอาหารยังมีอยู่ฮะ ขายได้แผงเดียวอยู่เลยโอเค ไปนอนก่อน3 ทุ่มตื่นเช้าๆ8 โมงนี่แหละโอเค มื้อเช้าข้าวนั่นตกไว้นะครับ มาดูรถสิ เฮ้ย ได้นะครับโตหมดแล้วโอเค เราไม่น่าถ่ายทิ้งนะครับผมไม่รู้ครับตอนแรกนึกว่าหญ้า ถ่ายทิ้งไปแปลงนึงฮะเกือบแปลงฮะ เกี่ยวเฮ้ย มาถอยให้ตรง ไป โอเค ทำงานต่อเลย ปลูกเฮ้ยถั่วลันเตาโตไวมากครับ เราก็ถ่ายต่อไป ถ่ายตามต้นครับ ข้างนั้นก็ปลูกต่อไป ปลูกไปเรื่อย วันนี้ได้เกี่ยวสำเร็จครับ เกือบเต็มลำแล้ว ดอกทานตะวันเราน่าจะโตแล้ว คันนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆฮะ ร่วมแรงร่วมใจกันฮะ มา คันนี้ ตอนนี้เงินเราจะ30,000 กว่าบาท เราขายไอ้ที่ไถอันเก่าก็ได้ครับ ดูกันสิมีอะไรให้ถ่ายขายไหม อันนี้ 9,000 กว่าบาทดูสิเฮ้ยไม่ใช่อันนี้รถกระป๋อ นี่อันนี้ไม่ได้ใช้ขายไปเลยเราซื้อมาใหม่แล้วโอเค อันนี้คืออะไร เครื่องปลูกโน นี่ 70,000ไม่ขาย นี่เพิ่งซื้อมาฮะไอ้อันแดงๆเราขายไปก็ได้มั้ง อันนี้คือ อันนี้ขายไปเลย 19,000ขายไป เราไม่ได้ใช้เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน ลองดูนี่ ไม่ใช่สิ เครื่องปลูกแสนกว่านี่คืออะไร ไอ้รถเกี่ยวข้าว นี่ไป10,000ขายไปโอเค 60,000แล้วครับ ไหนที่ไม่ใช้ก็ขายไปฮะได้20,000ฮะ เกี่ยวให้เสร็จ จะถ่ายจะได้ปลูกใหม่ โอเคถ่ายไปเพื่อน ปลูกถั่วตามหลังครับ ตีให้เอี่ยมฮะ ไป คันนี้ ช้อปปิ้งดีกว่า มีเงินอยู่60,000มีอะไรบ้าง เครื่องใส่ปุ๋ยก็มีฮะ นี่คืออะไร รถตัดใบอ้อย รถตัดอ้อยในแผงน่าดูฮะ ดูไปเรื่อยๆครับนี่รถตัดอ้อย 80,000 อุปกรณ์ต้องครบครับถึงจะทำได้ มีรถกระป๋อขนไข่ไหม นี่ฮะ นี่เท่าไรดัม30,000 20,000ขนอะไรได้บ้างขนวัชพืช โอเคโฟกลิฟก็มี อันนี้ หัว ที่เกี่ยวครับ ซื้อที่เกี่ยวใหม่ไหมเผื่อได้เกี่ยวได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวยังก่อน เดี๋ยวเราขายข้าวก่อน มา ใกล้เต็มแล้ว นี่มีอยู่ย่อมหนึ่ง เกี่ยวเองก็ได้ มา ถอย เตรียมปลูกถั่วลำเตา มา เกี่ยวไปโอเค แหว่งไปนานนึงครับ คราวนี้ก็ปลูกไปเลยครับ อะไรที่ไม่ได้ใช้เราก็ขายไป ค่อยสร้างกันใหม่เลยกัน ไปเลยฮะ เราต้องซื้อรถกระบะไปดูงานสักคันหนึ่งฮะ หรือว่าเอา รถอะไรวะเนี่ยมี90,000เลยไม่พอ คูโบต้าเท่าไหร่โอ้โหแสน เห็นน้อยๆอย่างนี้ราคาแพงนะดูรถกระบะเท่าไหร่ 45,000โอเค 4ซื้อเราต้องใช้ไปดู มาครับ เหลือ 15,000 เองเยส ขายข้าวก็ได้แล้วจะไปซีเรียส ปลูกไป ข้าวเกือบเต็มแล้วฮะ เดี๋ยวถ่ายนานนี้เดี๋ยว ขับรถกระบะมาก่อนเฮ้ยเราให้มันถ่ายให้เสร็จกันเฮ้ยเกียร์ให้เสร็จกันครับ หน่อยเดียวก็จะหมดแล้วเกี่ยว หย่อมนึงเพื่อน เดี๋ยวเราไปจอด ไปโหลดข้าวดีกว่า มาเกี่ยวเองก็ได้ฮะ หน่อยเดียว ปั่นไป ปั่นข้าวไปฮะ ดูเพื่อนๆเรากำลังทำงานฮะ ก็ไปโหลดข้าวเอาไปข้าวไปขายกัน ปั่นไปเรื่อยๆ มา ตัวนี้ย่อมนึง ให้เราไปถ่ายเดี๋ยวไปโหลดข้าวนู้นกัน มาโหลดตรงที่กว้างนี้แหละ มา จอด คันนี้ก็ถ่ายไปเฮ้ย โหลดข้าวกันฮะ เฮ้ย อย่างนี้ไม่เก่งเรื่องถอยหลังเท่าไหร่ ไป โอเค ข้าวเบอร์รี่ไปขายกันอาจจะได้ราคาดีก็ได้เฮ้ยเบรก เดี๋ยวซ้ายมาโหลดข้าว เฮ้ยเบรกสิ ยังไม่ตรงเลยเพื่อน โหลดให้เต็มครับ เกือบเต็มฮะ นี่ก็ปลูกไป เฮ้ยตรงนี้ทำไมไม่ถ่ายต่อวะ ถ่ายต่อสิเพื่อน ขายใกล้หมดแล้ว หย่อมหนึ่งเอง จะให้รถปลูกไป ไม่ได้เรื่องว่ะ ต้องตั้งลำเองซะแล้ว มา อุ้ยเกือบเต็มฮะ หาที่ขายก่อน ไปขายบนนู้นฮะ นี่ฮะ หรือว่าตรงนี้ ตรงนู้น ตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วยาวๆแล้วฮะ ตรงไปเลี้ยวซ้าย ลองดำให้อาหารไก่ซะหน่อยสิ เก็บไว้ในถังเราก็ได้ครับโหลดข้าวก็ได้จะไปขายทีเดียวก็ได้ฮะ แบ่งมาให้อาหารไก่ซะหน่อยนึง ไม่ได้ต้องเป็นข้าวสาลี นั้นเฮ้ย ถูกปะวะ ย้อนกลับเย็ดโอเค เฮ้ยโทษทีนะ เหยียบแล้วฮะ หลบฉันสิผลผลิตฉันจะคว่ำ เดี๋ยว หมดแล้วคันนี้ นี่มาถ่ายอะไร เดี๋ยวที่ถ่ายอีกหน่อยนึงฮะ เดี๋ยวไปแล้ว เอาไปขายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปขายดีกว่า เอาเทใส่เก็บในยุ้งข้าวเขาไว้ก่อน โหลดไม่ได้ฮะ เฮ้ย โหลดเก็บไว้ก่อน มาถ่ายหมดแล้วตรงนี้ ไปรถไปเก็บ นายทำงานได้ยอดเยี่ยมมากเหลือแต่ปลูกฮะ ขับกระบะมา โหลดเก็บไว้ จอดตรงนี้ จอดตรงใกล้ๆนะฮะ มา มืดค่ำ มันจะขวางทางรถ ปลูกเราเปล่า นี่ฮะ จอดแบบมัวซัว มันจะติดรถปลูกหรือเปล่าปลูกไปเรื่อยๆเพื่อน โอเคเอากระบะมา ไปเพื่อน เอื้อล่อเสาไฟฟ้าซะแล้วเจิมซะแล้วไป มา เฮ้ย แรงมากเฮ้ยค่อยๆไป รถไปไว้บ้านฮะ ดาวกระบะมา ดูงานครับ เจ้าแก่ฮะ ไป เบรกฟาร์มเราอยู่ตรงหน้านี้ กำลังทำงานอย่างแข่งขันอยู่เลย สายไป จอดหน้าบ้าน นอน3 ทุ่มแล้วไถไปก่อนนะเพื่อนเฮ้ยหยุด มา ลงรถไปนอนก่อน โอเค ตื่นสัก9 โมง ก็ทำงานดึกฮะ มา ขับรถไป ปลูก เฮ้ยขึ้นเต็มเลยว่าผลผลิตเจ็ด ขับกระบะไป มาเอียดมาเดี๋ยวเอาข้าวไปขายตอนหลังโอเคครับ อันนี้กูเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ตอนที่6ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ผมมาเกี่ยวข้าวมาดาวรถกระบะครับโอเคครับ ไว้ใช้งานในสวนในไร่ไปไหนจะได้สะดวกครับโอเคครับ รับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ